ไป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  คือตอนเนี้ยไม่ใช่ว่า มาแบบมาซื้อบัตรเอาคอนเทนต์นะทุกคน คือจริงๆอะ ลืมบัตร <laughs> ลืมบัตรรถไฟของแท้เลย อันนี้เราก็ซื้อบัตรเสร็จแล้วนะครับ เราเลือกเป็นซูชิโร่สาขาเจ้านาย14นะ คือเขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเราหรอกแต่ว่าเรา ชาติศาสนาพระมหาซูชิโร่ไง คือมันแซ่บแล้วก็ไปกินประจำนะ แล้วก็อยู่ใกล้บ้านด้วย แต่ว่าถ้าสปอนเข้าก็เข้าได้ครับผม เดี๋ยวรีวิวให้แบบฉ่ำๆเลยเพราะว่าลูกค้าตัวเจ๊ง โอเคงั้นเราก็ไปรอรถไฟกันเถอะ ถึงแล้วทุกคน ตอนนี้เราจะไปหาแขกรับเชิญของเรากันนะฮะ ซึ่งแขกรับเชิญคนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอ้วนนะฮะ เฮ้ย เราเจอแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามนั้น ดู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  เอ้ย เราไปเจอกันข้างล่าง โอเค ไป เราเชิญเราจะไม่เห็นตัวนะ โอ้มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้ว
ทั้งไหนอ่ะ
นี่นะครับ แขกรับเชิญของเรา โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์ให้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะครับ แต่โห ตอนนี้ อุ้ยน่ารักมากเลยครับ โอ้โห ใครครับเนี่ย ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อข้าวเหนียวแต้ว
โอเคครับ ไป เราไปที่ร้านกันเถอะเย่เย่เย่ร้อนไหม เนี่ยเราต้องรีบไปแล้วล่ะ ไปกันเลย นี้เราก็เหลืออีกแค่ไม่กี่ก้าวเดิน เราก็จะถึงร้านที่เราจะได้พักแล้ว เพราะว่าร้อนมาก ร้อนแบบ ร้อนมาก ถึงแล้วจ้า ไป สวัสดีค่ะ เคาน์เตอร์บาร์ค่ะ ก็จะมีอยู่ข้างหน้าเรา ขอตัวไปอิสมารุอ้วยกันก่อนนะคะ แล้วเราจะมา Q&A กัน พอไหม กัน เรามาอ่าน Q&A กันดีกว่านะทุกคน คำถามจากคุณอูวูนะคะ
อ้าว
คุณยูริกับแอดสูงเท่าไหร่ครับ แอดสูง166
170
ไม่จริง เท่าไหร่ ไม่รู้ ประมาณ150
157
157ประมาณนั้น คำถามจากคุณอิงนะฮะ คุณยูริเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
ไม่
ให้ทายตอบสิวะเขาว่า Q&A มาให้ทายอะไร
อีมีนา
ตอบยูริเกิดวันที่4 มีนานะทุกคน คุณยูริกับ คุณแอดเดอร์ชอบ role ไหนมากที่สุดเท่าที่เล่นมา
พูดได้เหรอ
ได้
ไม่มีไม่มีที่ perfect ในใจอ่ะ
แล้วตัวล่าสุดอะมันเดเลยอะ
ก็ชอบแหละ
อ้าวไม่ได้ชอบมือเหรอ
หืม
มือ
นิดนึง
นิดนึง ถ้าเป็นแอดชอบ อบดาวเอ้ยไม่ใช่อบดาวอิงเดือนเพราะว่ามันรู้สึกว่ามัน original อ่ะมันแบบ คือตอนนั้นมันเป็น role ที่แบบมาใหม่ครั้งแรกแล้วไม่เคย role มาก่อนอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบ มันแต่มันตาตึงใจอ่ะเออมันเป็น role ที่ตาตึงใจนะตาตึงใจว่ะ คำถามจากลูกติกนะฮะปัจจุบันนี้ทั้งสองคนคิดว่าอีกฝ่ายจริงๆแล้วเป็นคนยังไง แอดคิดว่ายูริจริงๆแล้วเป็นคนที่ ขี้งอแงทุกคน ไปตายยูริละ
เป็นคนที่ เป็นไอเด็กน้อยไง
ไอเด็กน้อยโอ้โห เมื่อกี้คำถามจากลูกติกยังไม่จบนะฮะ เห็นเม้นนี้ทั้งสองคนกินข้าวกันหรือยัง นะ จากคำถามจากคุณเฟรมนะ แอดเดอร์จะเลิกแกล้งน้องยูริตอนไหน ไม่มีวันนั้นค่ะเพราะว่าแกล้งเราสนุกมาก รักแอดกับยูรินะคะมวบมวบจากเฟรมขอบคุณครับ มา คำถามจากคุณณัฐวระแอดชอบฟังเพลงอะไรคะก็ชอบฟังหลายแบบแต่ว่าที่ชอบก็อันนั้นน่ากิน กินหน่อยดิ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว <laughs> ชอบฟังเพอร์พีชเป็นเพลงทิ้งไว้อย่างพอใจ อันนี้คำถามจาก คุณต้าแล้วกันนะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างชอบตัวละครไหนของอีกคนที่เคยเล่นที่สุด
อืม
ถ้าแอดชอบของยูริอ่ะจะเป็นชอบของโคเอที่สุด มันรู้สึกว่าแบบดูเท่มากเลยอ่ะ
อ๋อ เราชอบที่เล่น กบดาวไอ้สัส
อบดาวทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ดูกระจก
คำถามจากคุณโมนานะ แอดกับยูริใครเล่นกับใจกบน้อยกับหมาหมามากกว่ากันยูริ ยูริเล่นกับใจกบน้อยกับหมาหมาบ่อยมากไม่รู้ต่อไปจากคุณสุรศักดิ์นะทำไมแอดกับยูริถึงมาเล่นไมน์คราฟ roleplay ล่ะครับ แอดบอกก่อนเลยว่าแอด รู้สึกว่า ตอนที่เห็นตอนแรกก็คือเห็น roleplay จาก TikTok แล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนตอนเด็กๆที่เราเล่นกับเพื่อนๆเลยแล้วก็เลยแบบ อยากมาลองเล่นดูสรุปตอนสมัครของวีรสตรีก็ได้
ยังหยิบอันไหน หยิบอันไหน
กุ้งตัวใหญ่
นี่ไงพุ่งมาแล้วสองตัวเลย
นี่มันกุ้งสุกอ่ะ
หมึกด้วย
คำถามจากคุณปานักนะครับทั้งสองคนเป็นอะไรกันคะมานี่เร็ว มานี่เร็ว เร็วเร็ว จ้ะตามนั้น ต่อไป อาจจะอ่านแบบว่า Q&A ไม่หมดต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มา Q&A มาแบบมาถามคำถามกันด้วยนะ ขอบคุณมากๆขอบคุณครับ และตอนนี้เราก็กินซูชิโร่เสร็จแล้ว อร่อยไหม จะอ้วกเนี่ยคนเนี้ยนะผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆทั้งที่มานั่งดูตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ขอบคุณที่มาเมน Q&A แล้วก็สนใจ vlog กันขนาดนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไร ไปดู
อืม